ถ้าเราขายโจ๊กตั้งแต่เช้ายันค่ำ โจ๊กที่ทำเนี่ยจะเสียไหม ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามของพี่ท่านนี้นะครับที่ถามเข้ามาว่าถ้าเราขายโจ๊กตั้งแต่เช้าเลยเนี่ย ถึงค่ำนะครับโจ๊กที่เราทำเนี่ย จะเสียไหม ก็อันนี้เป็นคำถามที่ ดีแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับ สำหรับ โจ๊กจะเสียไหมเนี่ยนะ ทางร้านเราก็เคยทำนะครับก็เคยทดลองมาเหมือนกัน นะครับ เราจะสรุปออกมาให้แบบสั้นๆง่ายๆเลยนะครับว่า ขายโจ๊กตั้งแต่เช้าถึงค่ำเนี่ยได้ไหมแล้วโจ๊กเนี่ยจะเสียไหม ข้าวโจ๊กของเราที่เราต้มเนี่ยจะเสียไหม นะครับก็ เราสรุปแล้วเราเคยทำออกมาแล้วว่า ข้าวโจ๊กเนี่ย มันจะมี เสียกับไม่เสียครับแต่เรามาดูกันว่า ไอ้ที่ไม่เสียเนี่ยเกิดจากอะไรไอ้ที่เสียเนี่ยเกิดจากอะไร นะครับ โจ๊ก ถามว่าขายตั้งแต่เช้าถึงเย็นได้ไหมอันนี้ตอบได้เลยว่าได้ครับเพราะเราเคยทำมาแล้ว นะครับเคยลองขายมาแล้ว ไม่ได้แบบว่าขายแบบ ทุกครั้งหรือทุกวันนะแต่ลองขายตั้งแต่เช้าถึงเย็นดูว่าข้าวเนี่ย ทดลองดูว่าข้าวเนี่ยจะเสียไหมจะอยู่ได้ไหมนะครับซึ่งการทดลองของเรานั้นน่ะ เราขายช่วง หน้าหนาว อย่าลืมนะครับ ประเทศเราเนี่ยหรือเมืองไทยเราเนี่ยมี3ฤดูใช่ไหม ช่วงหน้าหนาวเนี่ย ขายได้แน่นอนนะครับไม่เสีย นะครับช่วงหน้าหนาวเนี่ย ขายได้ทั้งวันเลย ไม่มีเสีย นะครับเพราะว่าโจ๊กเราเนี่ยมัน อุณหภูมิมันได้ไงครับยิ่งหน้าหนาวเนี่ยยิ่งไม่เสีย นะครับอากาศเย็นเนี่ยยิ่งไม่เสียเลย นะครับช่วงหน้าหนาว อันนี้เราลองมาแล้วขายได้ทั้งวันแน่นอนครับแต่ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับช่วงหน้าร้อนนี่เสียแน่นอนนะครับหน้าร้อนนี่ ขายไม่ได้ทั้งวันแน่นอนนะครับข้าวเราเนี่ย เพราะเราติดแก๊สอยู่ตลอดนะครับอุ่นไฟแล้วก็วอร์มไว้ตลอดซึ่งทำให้ นะครับซึ่งทำให้ข้าวเนี่ยเสียหน้าร้อนนี่จะยิ่งเสียไวเลย นะครับ เสียแน่นอนหน้าร้อนเพราะเคยลองมาแล้วนะครับ ส่วนหน้าฝนเนี่ย อันนี้ ไม่เสียครับอันนี้ก็เคยลองมาแล้ว นะครับขายได้ทั้งวันครับเพราะอากาศเย็น นะครับ เราก็เลยสรุปได้ว่าช่วงหน้าหนาวกับหน้าฝนเนี่ย ถ้าเราขายโจ๊กเนี่ย คือขายได้ทั้งวันแน่นอนนะครับขายได้ทั้งวันแน่นอนเพราะเคยลองมาแล้วว่าข้าวเนี่ยไม่เสีย นะข้าวเนี่ยไม่เสียช่วง2ฤดูเนี่ยฤดูหน้าหนาวกับหน้าฝนเนี่ยขายได้ทั้งวันแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ย ช่วงหน้าร้อนเนี่ยโอ้โห ข้าวเสียไวข้าวบูดไวเพราะอากาศร้อนด้วยแล้วก็ เกิดจากสาเหตุที่เรา วอร์มข้าวไว้เรื่อยๆด้วยนะครับอุ่นข้าวไว้ตลอดนะครับติดความร้อนไว้ตลอดติดแก๊สไว้ตลอดมันก็เลยทำให้ข้าวเนี่ย บวกข้าวที่ร้อนแล้วก็อุณหภูมิที่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยทำให้ข้าวเสียไว แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาวเนี่ยอันนี้ไม่เสียแน่นอนครับอันนี้เราลองมาแล้ว นะครับเราลองมาแล้ว ก็ พี่ท่านนี้ก็คงจะได้คำตอบนะครับว่าถ้าเราขายตั้งแต่เช้าถึงค่ำเนี่ยจะเสียไหมนะครับผมก็ตอบได้เลยว่าถ้าเป็นหน้าหนาวกับหน้าฝนเนี่ยอันนี้ไม่เสียแน่นอน นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ย ฤดูร้อนเนี่ย เสียแน่นอนครับขายไม่ได้ทั้งวันแน่นอน โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ คุณพี่ท่านนี้นะครับที่ถามเข้ามานะครับก็วันนี้ก็ได้มาตอบแล้วนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆที่ ขายโจ๊กหรือพี่ๆท่านไหนที่ขายโจ๊กหรือร้านโจ๊กทุกร้านนะครับ ก็คิดว่า คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ